ดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้เตรียมตัวบ่ติดดอก พุ่นละอีกพื้นหนึ่งพุ่นม้วนอยู่พุ่นอีกพื้นหนึ่งพุ่นต่อกันออกมาพี่เลย มื้อแลง เดี๋ยวเบิ่งรายการก่อนเบิ่งรายการกัน มันต้องเปิด เปิดตำราก่อน <laughs> สิพากันคอยแล่นไปติหรือจั่งใดเลยไปพักโดมอยู่ก่อน
เราไปพักคนเพิ่นว่าได้ยินมันบ่ลงไม้กลมมาให้ตั้งเวทีเลยบ่แม่นบ่พ่อ
ตั้งอยู่แต่ว่าเรา แวะพักโดนโดมอาบน้ำอาบท่าก่อนบ่ซั่นดอก
ต้องถามทีมงานนำแล้วผมก็
มันเข้าไปเลยก็บ่ได้เดะมันเป็นห้างเดะ
โอ้เป็นห่างก็ต้องยามมื้อแลง
เราว่าตั้งสิบหกนาฬิกาพู้นตั่วว่าแม่น
หกนาฬิกาก็คือเราต้องไปพักก่อน
เอาขึ้นยืนให้สำบายใจดูแซก อย่างน้อยๆก็ ขึ้นยืนทางโน้นเนี่ยก็ยังดีนะลูก ของข่อยหั้งอยู่เลิกกว่าหมู่ตั่วบัดนี้ ของอั่น ของบักเกี้ยงออกไปยืนพุ่นเลยก็ได้เดะน่ะคันนั้นขนนั่น คือเข้าท่าแต่เก็บกองไว้แต่มื้อคืนนี่ติ <laughs> เอาเอาพี่เลาะพี่ขวดน้ำอยู่พี่ยังหลายอยู่พี่ แยกชิ้นส่วนพร้อมตัวนี่
บ่เราคือว่าไงเนี่ย
เบิ่งขวดนี่นี่
ไอ้ถุงดำมีบ่ครับ
ฮะ
ถุงดำเขา
เออ
บ่ถุงดำไอ้ขยะไหมทิ้งขยะไหม
โอ้เก็บมัน เก็บขยะให้เพิ่นพร้อม อืม
ไม่ได้ไปทานไม่ได้ไปหาไอ้
อืม
เราประกาศว่าเก็บขยะด้วยกันเด้อ
เออ นี่ออกมานี่ดูๆเนี่ยก็สิน้องเลยนี่ก็ได้ดิน อิหยังคืออื้ออื้อแต่เช้าแท้ โอ้ เสียงรถเหียบ ว่ามันเสียงอื้อ บรรยากาศตอนเช้า จัดแล้วหมานบ่หมานบ่
ว่าบ่แสดงครับ
ห้วยอันเป็นหยังคือสิบ่เท่าใดบ่กินปานใดติคน
จืดแม่คนบ่หลายคน
โอ้มันย่างยาก ไปไสล่ะพ่อมื้อแลงบัดนี้ ฮะ
ผมผมอยู่กับบ้านอยู่แล้วครับ
ติ
ต้องมาขายน้ำเพิ่นด้วยเด้อ
โอ้เป็นพ่อค้าพ่อค้าไอ้ ใหม่ๆอั่นลงนี่โดยเฉพาะ
ครับครับ
เออ
นี่หลังงานแรกอะลงว่ามันบ้านเจ้าของกันลงเสื้อเพราะปกติอยู่บ้านก็ขายของชำนะ
<laughs> เออครับก็เลยลงลองเบิ่ง
ครับก็เลยว่ามันเป็นบ้านเจ้าของกันเลย ลงลงเสื้อ
แต่ว่าก็ เอา มันมีมือมือบ่หมานมือหมานดอก
คนส่วนมากเพิ่นก็ประจำแล้วนั่น
มันจื้น แม่นบ่แต่ว่างานสิมันก็บ่มีร้านค้าประจำดอกเพราะว่ามันมันคือบั้งไฟเด้คันบั้งไฟนี่ประจำมันแหล้ว
แม่นมันไอ้นั่นมัน
มันเซ็นได้
อย่างเงี้ยผมมันหลายมันว่าก็ลงทุกอย่างซั่น
เออลองลองเบิ่งดูบัดติ
มาลองบ่รู้ซะ
มันจื้นปกติคันมันร้านค้าร้านหยังเฮาคันมันตั้งร้านไปทางพุ่นก็สินั่นอยู่
ครับ
พูดก็สิจื้นคือเก่าล่ะวะจื้นแฮงแท้พี่น้องบ่มุบมับมุบมับร้านก๋วยเตี๋ยวทางนั้นก็บ่ทันได้เอาออกออกได้ทางเดียวบ่ฮึของยามมื้อเช้านะเก็บแล้วไปข้างหน้าแดดแอมแซมแล้วพี่น้องครับบ่คือเมื่อวานนี่เด้เมื่อวานนี่โอ้ยฟ้าเป็นยางอยู่ครับ <laughs> ผู้หนึ่งนั่งกินข้าวราเสียอยู่บัดนี้ดิไผว่ามันได้เข้าได้เป็นชิ้นเป็นอันครับปึ๊บโยกโยกเอาลงพอขึ้นพอลงได้อยู่ติเนาะมันรถลำโพงลงไปจังหวะเดียวขึ้นจังหวะเดียวครับขึ้นได้ลงได้บ่บัดนี้จะติดบ่อาศัยรถไถรถอิหยังอีกบ่นี่ อืด มีงานซ่อมเราก็เก็บลงลงถ้าซ่อม เป็นไอ้เก้คนหลายบ่ยามมื้อเช้า
หลายก็
หลายอยู่
ก็ว่ามันเห็นประตกเตะ
<laughs> กับพี่กายเป็นจั่งใดยามมื้อเช้า
เอ้ยมือสองสามมือเลยแม่พระท่านที่สูตรนะมื่อนี้ใช่ป่ะเลยนี่มามือนี้หลายก็โม
เออ เออ
มือนั้นไม่ก็ถือผลโทษ
เออ
มันก็เลยไปสูตรได้นะ
บรรยากาศลำสอดแจ้งทีมงานก็สิไคแหน่ติอยู่โตแหน่ติ เซาล้าแหน่ล่ะติ
มันเห็นเขาที่เราเด้
เออ
ว่ามันกับคนมันกับคนกับ
เทิงคนใหม่นำว่าติ
แม่คนใหม่ถือคนใหม่นะมันสินะ ก่อนแล้วเขาที่เขาทางแล้วว่าตัวไหนแล้วมันก็
อืม
ก็ยังปีกายอะไรนั่นแหละอยู่ขอนแก่น
เออเหยียบตายกันแล้วว่าติ
เอออย่าปื้ออย่าตายมีติดำปื้อปื้อ
<laughs>
จับยังกับบ่ถือจับยังกับบ่ถือ
อุดรว่าแม่นติพี่ไก่นี่งานแรก
ขอนแก่นก่อนบางงานนั่นแม่
ไส
งานนั่นที่ว่าบกสยังบกสนั่นน่ะ
อ๋อ งานเปิดก่อนตัวนั้นน่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
จับตัวจับตัวไหนได้ตัวไหนมันมันทั้งมืดบันเว้ย
แล้ว อันนั้นมันยังเป็นมื้ออั่นมันยังเป็นมีเวลาตัวนั้นพู้นมื้ออีหลีมื้ออั่นอุดรตลาดอั่นเจริญศรีหยังพู้นน่ะ
จับอยู่อุดรนั่นแหละฝากขอนแก่นไปแล้วอุดรนั่นน่ะ สองมือนั่นแหละมันเลย อันนี้
กลับมาประชุมใหญ่กันน่ะติ
เออไปนี่กันไม่ค่อยเขาที่เขาทางเลย
<laughs> เออเดี๋ยวนี้ก็ไคแล้วติแม่นบ่
เดี๋ยวนี้กับทันแล้วมันก็อันนี้ดอกเพราะว่ามันอันวานกับเฮ็ดตั้งใบสองใบอย่างคุณเนาะ
เออ แม่นถือว่าเวลาปกติเราล่ะ
แล้วมันก็ทันอยู่ แม่มันก็ทันอยู่หกโมงกว่าสินะแต่มันเขาเอาแต่เที่ยงแต่สี่โมง
เออ ก็แล้วคือเก่า
ห้าโมงเช้ามันก็มันก็แล้วตะเวน
อืม
เพราะว่ามันเสียเวลารับรถติด
เออ
พวงมาลีลูกสาวสวยสวยจ้า
สวัสดีครับสวัสดียามเช้า ขยันทำงานไหมครูนี่เอาเอาเดินเดินบอกข่าวพี่ข่าวน้อง อุ้ยเพิ่นคือได้เข้าท่าแต่คือได้ไมค์เข้าท่าแต่ว่า เออเอาไมค์ไปตัดเอาไมค์ก็นี้ เออเห็นมันภาพชัดแต่ลุงมันเอากล้องลงดูมันภาพชัดบ่นั่นน่ะ เออไม่มันต้องเด่นกว่านี้อีก ใช่ เออ ไปตัดมาใหม่ไปตัดมาใหม่ เออ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนไปดับ แอดมินเฮ็ดงานเอาขยันขันแข็ง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับที่สบายดีพี่น้อง